สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเย็นวันนี้นะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ วันนี้ถือว่าร้อนแรงเหลือเกินค่ะสำหรับ SET Index ไทยนะคะ แกว่งตัวอยู่ในแดนสีเขียวตลอดทั้งวันเลยนะคะ ในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมา เราเห็นเซ็ตบวก ยี่สิบสาม จุด เราก็ว่าบวกเยอะแล้วนะคะ พอมาภาคบ่ายค่ะ ปรากฏว่า SET Index ไทยทะยานขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ คุณผู้ชมคะ บวกขึ้นมา สี่สิบ จุดค่ะ ทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง จุดนะคะ ตอนนี้ตลาดกำลังจะปิดทำการซื้อขายนะคะ เรามาอัปเดตตัวเลขกันค่ะ จะเห็นได้ว่า Big Cap มากันทั่วหน้านะคะ โดยเฉพาะหุ้นที่มีขนาดใหญ่ๆ ช่วยผลักดันให้เซตนั้นทะยานขึ้นไปค่ะ ล่าสุดนะคะ หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง จุดนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้บวกขึ้นมา สามสิบแปด จุดค่ะ ย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองเก้า จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายในช่วงครึ่งเช้า สามหมื่น กว่าล้าน พอมาครึ่งบ่ายบวกเข้ามาอีก สามหมื่น กว่าล้าน รวมเบ็ดเสร็จ หกหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ True Corporation ขึ้นมาชนแนวต้านนะคะ ย่อแล้วค่ะ ลงมาที่ สิบสองบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ K-Bank บวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สองร้อยสามสิบห้า บาท อิตาเลียนไทย Development All Time High นะคะ ทะลุ แปดบาทยี่สิบ ขึ้นมาตอนนี้ ขึ้นมายืนที่ แปดบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ พี ที ที บวกมาเปอร์เซ็นต์กว่านะคะ ยืนที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท และ เค ที บี ค่ะ ขึ้นมา หนึ่งจุดนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ ยืนที่ ยี่สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์นะคะ การปรับขึ้นของดัชนีหุ้นไทยในวันนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชิงบวกมาจากฝั่งของ อี ซี บี นะคะ แต่ว่าขึ้นมาแรงๆแบบนี้ทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย พรุ่งนี้ถึงเวลาที่จะต้องมีการขายทำกำไรหรือไม่นะคะ ช่วงนี้ไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส นะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ คุณประกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เซ็ตบวกขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย นะคะ คือคุณประกิตคิดว่าเป็นไปตามคาดไหมคะ หรือว่าบวกแรงเกินไปคะ
คือถ้ากลับขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจุดความคาดหมายที่จะเป็นความคาดหมายก็คือเร็วเร็วมากนะครับ ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ดัชนีเนี่ยก็มีสัญญาณดีมาแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ภาพทางเทคนิคก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเป็นการทรงตัวในรูปแบบของ ascending triangle นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ break out ขึ้นมาแล้วก็ run away gap แบบนี้เนี่ย ก็ยอมรับว่าภาพมันสวย แล้วก็มาแรงกว่าที่คาดไว้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมา test ที่ หนึ่งพันหกร้อย แถวๆ หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง
ค่ะ
พันหกร้อยสอง จุดเนี่ยเคยดักดัชนีไว้ได้จังๆเนี่ยประมาณสองครั้งด้วยกันก่อนหน้านี้นะครับรอบนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้สัปดาห์หน้าดัชนีมีโอกาสย่อตัวบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าด้วยโมเมนตัมที่มันเหวี่ยงขึ้นมาแบบนี้เนี่ยผมว่ามีโอกาสไปต่อสูงเพราะว่ารอบนี้เรามาด้วย
ค่ะ
Big Cap นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่า Big Cap เนี่ยแทบไม่ได้รับความสนใจเลยนะครับแล้วก็ซึมลงไปตลอดเพราะนั้นแปลว่า upside หรือ room ในการปรับเพิ่มขึ้นของ Big Cap เนี่ยมันมีเยอะนะครับพอ Big Cap ปรับเพิ่มขึ้นก็มีโอกาสดันดัชนีขึ้นผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดได้นะครับ
ค่ะ
ก็ก็คิดว่าช่วงต้นสัปดาห์หน้าอาจจะอ่อนตัวบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ละแล้วสุดท้ายก็น่าจะขึ้นมาเบรก หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดได้นะครับ
ค่ะ คือกรอบสัปดาห์หน้าคือ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะเป็นแนวรับนะคะ
ครับครับ
แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดนี่คือเป็นจุดที่คือมาทดสอบ
น่าจะขึ้นมาผ่านนะครับแล้วก็ถ้าผ่านรอบนี้ได้เนี่ยก็ก็คงกลับที่เดิมละครั้งนี้ก็ไปเทส
ค่ะมาทดสอบหลายครั้งแล้ว ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ
ครับครับ
ค่ะ แสดงว่ามาเร็วกว่าที่คาดการไว้นะคะ ปัจจัยอะไรบ้างคะ แค่อี
ก็แต่ว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยก็แปลว่าสิ่งที่เราเคยคุยกันนะครับคุณหมวยถ้ายังจำได้คือเรามีเคยคุยเอาลุกปีห้าแปดนะครับตอนนั้นเราคุยกันว่ามา
ซีบี อย่างเดียวเท่านั้นเหรอคะ ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย มา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แปลว่ามันก็มีโอกาสเป็นจริงมากขึ้นนะครับถ้าเป็นจริงแบบนั้นมันยิ่งน่ากลัวนะครับเพราะว่ามารอบนี้ท่ามกลางเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วก็แนวโน้มที่หลายๆอย่างมันยังมีความเสี่ยงอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าก็แปลว่าสิ่งที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ว่าปลายมีนาหรือว่าประมาณต้นต้นเมษาเนี่ยเมื่อตลาดเทส หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยจะมีการปรับฐานลงหนักได้เนี่ยก็แปลว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับก็ก็อยากให้ระวังด้วยนะครับไม่อยากให้ประมาทจนเกินไปนะครับ
ค่ะ ค่ะมาด้วยหุ้น Big Cap แบบนี้แสดงว่าต่างชาติจะเข้าแล้วหรือเปล่าคะ
คือต่างชาติเนี่ยมันมีโอกาสมีโอกาสกลับมาซื้อคืนแต่ไม่ถึงขนาดว่าจะเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ขายตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือหนึ่งจนขายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับจนยอดซื้อสะสมสุทธิตั้งแต่ปีห้าสองจนถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อคิดตามมูลค่าตลาดเนี่ยมันเหลือแค่ สองจุดหก หมื่นล้านเท่านั้นพูดง่ายๆคือเขาถือหุ้นแค่ไซส์ประมาณแค่ สองจุดหก หมื่นล้านซึ่งมันน้อยมากนะครับน้อยที่สุดในรอบสี่ปีได้เนี่ยผมคิดว่ามันก็ไม่แปลกที่เขาจะซื้อคืนกลับมาบ้างนะครับยังไม่มีสัญญาณที่ชี้ชัดว่าเขาจะกลับมาแบบเป็นรูปแบบต่อเนื่องนะครับความเสี่ยงที่ผมยังมองเห็นก็คือว่าเอ่อหนึ่ง
ค่ะ
อี พี เอส กับ จี ดี พี เราเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงว่าจะโตไม่ได้ตามเป้าอย่างที่สองก็คือเรายังคงใช้กฎอัยการศึกอยู่นะครับไม่อยากให้ตลาดลืมในส่วนนี้ไปนะครับ
ค่ะ ก็ หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดนะคะ ถ้าหากว่าสัปดาห์หน้าเบรกขึ้นไปได้จริงๆ แนวต้านถัดไปเท่าไหร่คะ
เอ่อสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งอย่างแรกอาจจะยังไม่ได้ผ่าน หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดในช่วงต้นสัปดาห์แต่อ่อนลงมาคงไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับแต่ถ้าเมื่อมีการผ่าน
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อเนื่องถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ได้นะครับ
ค่ะ กลยุทธ์ล่ะคะ ควรจะทำยังไงดีคะ คุณประกิต
ก็เน้น Big Cap อย่างเดียวตอนนี้หุ้นเล็กหุ้นน้อยพอแล้วไม่เอานะครับถ้าสังเกตคือหุ้นเล็กหุ้นน้อยกลายเป็นว่าไม่วิ่งละซึ่ง Big Cap เนี่ยผมว่า
ค่ะ
room ในการปรับเพิ่มขึ้นมันเยอะโดยเฉพาะกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับรองลงมาก็ Middle Cap อย่างเช่นพวกอสังหา นะครับรับเหมาก่อสร้างเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเวลาตลาดบูบูเนี่ยนะครับอสังหารับเหมาก่อสร้างแล้วก็พวกธนาคารพาณิชย์มันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ธนาคารพาณิชย์ตัวไหนโดดเด่นมั้งคะ อย่างธนาคาร
ผมก็ยังชื่นชอบ K-Bank อยู่นะครับ
กรุงศรี
ที เอ็มบี
ค่ะ
ก็ชอบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ K
K-Bank ที เอ็ม บี
K-Bank ที เอ็ม บี และ เค ที บี นะครับ
ค่ะ
ส่วนอสังหาแน่นอนว่าเราปลื้มพฤกษากับศุภาลัย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตัวของธนาคารกรุงศรีอะค่ะ วันนี้ขึ้นมาชนซีลิ่งเลยอะค่ะ
อันตรายนะครับเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายไม่ได้เยอะมากนะครับแค่หลักเจ็ดร้อย ร้อยล้านแต่ว่าขึ้นมาถึงเกือบเกือบ ceiling ได้แบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นด้วยเพราะว่าขนาด market cap ของเบค่อนข้างใหญ่นะครับ
ค่ะ กลุ่มรับเหมาก่อสร้างล่ะคะ ไอ ที ดี ก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะมีมุมมองยังไงคะ
ก็ก็ก็ยังขึ้นได้ต่อเนื่องก็ยังเป็นประเด็นให้เก็งกำไรเรื่องเมืองโปแตสนะครับแต่ว่าผมว่าก็
ค่ะ
trading ได้แต่ก็ต้องระมัดระวังถ้าจะเอาแบบว่า safe safe สบายๆผมว่าสเปคอน ซี เค Syntec เอส ที พี ไอ น่าจะเบากว่าแล้วก็สบายกว่านะครับ
ค่ะ ปัจจัยการเมืองไม่มีผลต่อเซ็ตเลยเหรอคะ
เอ่ออาจจะมีนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยจากการที่สนชเนี่ยถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสิ่งที่เราต้องรอดูก็คือแรงกระเพื่อมซึ่งตอนนี้เริ่มมีมาเห็นแล้วนะนะครับลองไปดูเพจอ่าหน้าหน้าคุณออแฟนเพจเอ่อหน้าหน้าเพจคุณโอ๊ตนะครับแล้วก็อาจจะเรื่องของหน้าเพจคุณยิ่งลักษณ์อย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มเห็นแล้วนะครับแล้วต่อไปนี้ก็แปลว่าเราก็ต้องมาดูว่าการกระเพื่อมที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ทางคสช.จัดการยังไงแต่ที่แน่ๆก็คืออัยการศึกอยู่ยาว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ มาตรการ คิว อี ของ อี ซี บี ที่ออกมานะคะ ในระยะยาวที่มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่
ครับ
ระบบทุกๆเดือนนะคะ
ครับ
จนถึงปีหน้าเลย
ครับ
คุณประกิตมองว่าจะส่งผลต่อตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึงตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างคะ
เอ่อผมคิดว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ คิว อี หนึ่ง คิว อี สาม ของสหรัฐเนี่ยเอ่อน่าน่าจะเห็นภาพนะครับเพราะว่า คิว อี หนึ่ง เนี่ยก็ใช้วงเงินไปประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐเหมือนกันส่วน Q คิว อี สาม เนี่ยใช้ไปประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับในช่วงที่ใช้ คิว อี หนึ่ง ตอนนั้น เซ็ต Index ก็ปรับเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน คิว อี สาม ก็ประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เอ่อประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราย้อนกลับไปดูตอน คิว อี ของสหรัฐเนี่ยมันก็พอคาดหวังกับเรื่องของยุโรปได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับว่าวัฒนธรรมกับ nature ไม่เหมือนกันตอนนั้นเนี่ย คิว อี หนึ่ง ที่ ซื้อทั้ง เอ็ม บี เอส แล้วก็ซื้อทั้งพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยแบงก์เนี่ยพอได้เงินมาเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้เอาไปปล่อยกู้เข้าสู่ระบบแต่เขาเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกเพราะว่าเขาไม่มั่นใจระบบเศรษฐกิจในประเทศก็ยังไม่กล้าปล่อยนะครับไม่กล้าปล่อยกู้แต่ว่ายุโรปเนี่ยได้เงินมาธนาคารในยุโรปถ้าได้เงินมาจากทาง อี ซี บี เนี่ยอาจจะเอามาปล่อยกู้ลงสู่ภาคธุรกิจมากกว่าที่จะเอาไปลงทุนอย่างพวกสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนะครับมันก็เป็นไปได้ว่า เม็ดเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าสะพรั่งเท่ากับตอน คิว อี หนึ่ง กับ คิว อี สาม นะครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดมากใช่ไหมคะ คือมันอาจจะไม่สะพรั่งแต่ก็
ก็ก็คงไม่น่าเกลียดอย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีมาบ้างนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปหวังว่ามันจะมาเยอะแบบเมื่อตอน
ค่ะ
คิว อี ของสหรัฐนะครับ
ค่ะ กลุ่มน้ำมันล่ะคะ คุณประกิตมีมุมมองยังไงคะ เพราะว่ารอบนี้ขึ้นตามเซ็ตเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคาน้ำมันก็ดูเหมือนยังไม่นิ่งนะคะ
ก็ ก็แต่ว่าก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของราคาน้ำมันนะครับผมว่ามันยังคงมีความผันผวนแล้วก็ยังมีโอกาสลงได้อีกนิดหน่อย นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วว่า
ค่ะ
downside ของคุณน้ำมันมันจำกัดนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าราคาน้ำมันมันลงไปเยอะมากแต่ตอนไตรมาสสามไตรมาสสี่จะส่งผลให้เกิดการขาดทุนจากสต็อกนะครับหรือสินค้าคงคลังแต่ตอนนี้เนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยถ้าเห็นก็คือว่าลงมันก็ลงไม่ได้มากอะไรมันทรงตัวเพราะฉะนั้นไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นจากไตรมาสสี่ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ เรื่องของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในบ้านเรา แล้วก็ทิศทางของการดำเนินนโยบายทางด้านการเงินของฝั่ง
คือพอเจอแรงกระทุ้งจาก อี ซี บี แบบนี้สิ่งที่ตามมาแน่นอนคือสงครามค่าเงินนะครับแล้วที่สำคัญในประเทศในภูมิภาคเราก็เริ่มได้เห็นบางประเทศเนี่ยปรับลดดอกอัตราดอกเบี้ยเป็นเซอร์ไพรส์มากอย่างเช่นอินเดียนะครับก็ผมว่าในอนาคตเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่ากนง.จะมีการพิจารณานะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยบ้านเราลงมาซึ่งถ้าปรับลดลงมาจริงเนี่ยโอ้โหยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
super bull เลย
ค่ะ
นะครับ
bullish มากนะคะ กลุ่มไหนได้รับประโยชน์บ้างคะ
ครับ
นอกจากอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ
ก็คงต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ consumption ทั้งหมดในประเทศนะครับ
ค่ะ ช่วงนี้กลยุทธ์ Let Profit Run ต่อได้นะคะ
ครับครับก็ระวังช่วงต้นสัปดาห์หน้าหน่อยนะครับ
ค่ะถือ ค่ะ ต้นสัปดาห์หน้าถ้าไม่หลุด หนึ่งห้าเจ็ดห้า ใครไม่มีหุ้นไปทยอยเก็บ Big Cap ได้ไหมคะ
ก็ได้ครับได้ครับ
ค่ะ ได้นะคะะขอบคุณคุณประกิตมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณประกิตสิริวัฒนเกตุผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ ไปที่แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เรามาทดสอบแล้ว สอง รอบ แต่ว่าไม่ผ่านนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ รอบนี้มีลุ้นผ่าน แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะยิงยาวตรงขึ้นไปนะคะ อาจจะย่อก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปไล่เรียงกันดูนะคะ เซ็ตขึ้นมาเนี่ยประมาณ หกสิบ จุดแล้วนะคะ สองวันนะคะ ก็เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะว่าการขึ้นแรงแบบนี้ก็อาจจะมีจังหวะของการย่อ แต่ว่าแนวรับไม่น่าจะหลุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยสอง จุดค่ะ ส่วนต้านถัดไปนะคะจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ มุมมองเชิงบวกค่ะสำหรับปีนี้ Big Cap เริ่มมาเดี๋ยวดูกันค่ะว่าฝรั่งจะเข้ามาซื้อสุทธิหรือไม่นะคะ ถ้าหากว่านักลงทุนต่างชาติเข้ามาซื้อสุทธิเป็นสัญญาณที่ดี เพราะว่ารอบนี้เราเห็นนะคะว่า Big Cap เริ่มที่จะดันเซ็ตขึ้นไปแล้วนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ ก็ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้ดี มีกำไรก็ยืดอย่าลืมล็อกกำไรในช่วงที่เซ็ตขึ้นไปตามบริเวณแนวต้านนะคะ แล้วก็ถ้าย่อลงมาจะจับจังหวะรับก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะคุณผู้ชมคะปิดท้ายในช่วงนี้นะคะ ก่อนที่ช่วงหน้าเราจะไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์ค่ะ ด้วยข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงของบริษัทใน กลุ่มของการลงทุนนะคะ ถ้าใครที่ลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นนะคะ แน่นอนว่าอาจจะเคยใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Stock Radar นะคะ ซึ่งเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ช่วยสแกนหุ้นนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่นะคะของทาง Stock Radar ค่ะ คุณธีรชาติก่อตระกูลผู้ก่อตั้งบริษัทสยามสแควร์เทคโนโลยีประเทศไทยนะคะจำกัดผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Stock Radar นะคะเขามีการร่วมทุนกับนักลงทุนทั้งในฝั่งของญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์ค่ะ เพื่อที่เตรียมลงทุนแล้วก็ปรับโฉมแอปพลิเคชันให้เป็นตัวที่ช่วยให้นักลงทุนลงทุนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โดยในปีนี้เองช่วงไตรมาสที่หนึ่งจะมีฟีเจอร์ที่ Real Time มากยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญเตรียมที่จะมีการตั้งเป้าภายใน สอง ปีนะคะ จะรุกตลาดหุ้นต่างประเทศกว่า ห้า ประเทศ ห้า ภาษา ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการศึกษาไม่ว่าจะเป็น หุ้นของสิงคโปร์ อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ฮ่องกง และก็ออสเตรเลียด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทดลองใช้ลองไปโหลดดูนะคะแอปพลิเคชัน Stock Radar ที่ App Store ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาฟังมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์ไอรากันค่ะ